กลยุทธ์นะครับก็คือตัวของตลาดเนี่ยย่อลงมานะครับทดสอบบริเวณ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับซึ่งเป็นเรียกว่ารับสำคัญนะครับในแง่ของการปรับฐานในรอบนี้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ให้จุดสังเกตนะครับในแง่ของจังหวะไว้นิดนึงนะครับ
อืม
หนึ่งสองเจ็ดห้านะครับเคยเป็นโลนะครับที่ทำเอาไว้เนี่ยถ้าวันพรุ่งนี้นะครับตัวของ
ค่ะ
เซ็ต Index เนี่ย ปรับตัวลดลงนะครับแต่ว่าไม่สามารถฟื้นกลับขึ้นมาปิดเหนือ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ได้นะครับความเสี่ยงนะครับอาจจะย่อลงไปที่
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ สำหรับตัวของ เซ็ต Index นะครับซึ่ง
อือฮึ
ตอนนี้นะครับในแง่ของภาพทางเทคนิคในระยะสั้นเนี่ยตอนนี้เป็นสัญญาณขายนะครับเพราะว่ามูลค่าการซื้อขายเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ
ค่ะ
สี่หมื่นห้าพัน ถือว่าเป็นเรียกว่าแรงขายนะครับที่เกิดขึ้นในตลาดตอนนี้ครับผม
อืม ค่ะ สำหรับตัวหุ้นเมื่อช่วงเช้าที่แนะนำมายังคงแนะนำอยู่เหมือนเดิมไหมคะ
สำหรับตัวหุ้นนะครับก็เป็นไซส์เล็กสักนิดหนึ่งนะครับตัวของดีคอนนะครับย่อลงมาทดสอบ
ค่ะ ดีคอนค่ะ
ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ
ค่ะ
ระยะสั้นเนี่ยเริ่มดูไม่ดีนะครับถ้าเรียกว่าพรุ่งนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ศูนย์จุดห้าแปด ยืนไม่ได้นะครับ ศูนย์จุดห้าแปด
อืม
ยืนไม่ได้จะเป็นจุด stop loss นะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรตัวของดีคอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวของชอทวีนะครับก็ยังดีหน่อยนะครับตัวของชอทวีปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับทำนิวไฮได้ในช่วงสั้นนะครับก็แนวโน้มนะครับ
ชอทวี ค่ะ
มีโอกาสนะครับ เข้าใกล้ที่บริเวณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ถึง สอง บาทนะครับระยะสั้นเนี่ยวันนี้ทดสอบ
ค่ะ
หนึ่งจุดแปดแปด แล้วก็อ่อนตัวลงมาก็ดู หนึ่งจุดเก้าศูนย์ นะครับถ้าขึ้นไปทดสอบก็เป็นจังหวะขายทำกำไรนะครับแต่ถ้าวันพรุ่งนี้นะครับย้อนกลับลงมา
ค่ะ
ปิดต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับพรุ่งนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า จะเป็นจุดตัดขาดทุนนะครับสำหรับคนที่เก็งกำไรตัวของชอทวีครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม ก็มี สอง ตัวนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วตัวพี ที ที อี พี ล่ะคะที่
สำหรับตัวของสผนะครับที่คุยกันเมื่อเช้าก็ถือว่าลงมาเรียกว่าทดสอบรับสำคัญนะครับที่
ค่ะ อืม
ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ โซนนี้นะครับผมคิดว่าตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับถ้าเรียกว่าปัจจัยนะครับภายนอกเนี่ยในตัวของยุโรปนะครับอย่างน้อยถ้ามีความชัดเจนหรือเห็นอะไรที่เรียกว่ามีปัจจัยในเชิงบวกคิดว่าราคาน้ำมันน่าจะมีโอกาสฟื้นตัว
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับกลับขึ้นมาได้นะครับแต่ในช่วงสั้นตรงนี้เนี่ยปตท.สผ.นะครับทดสอบรับสำคัญละที่ ห้าสิบสี่ ดูเป็นจังหวะเข้าซื้อก่อนนะครับแล้วก็ถ้าคืนนี้นะครับตัวของอเมริกาหรือว่ายุโรปเนี่ยมันมีเรียกว่าความชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมคิดว่าตัวของราคาน้ำมันเนี่ยอาจมีโอกาสฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นมาครับผม
ค่ะ อืม ได้ค่ะ ไปที่ ที เฟค ค่ะ
สำหรับตัวของ ที เอฟ อี ซี นะครับเมื่อเช้าก็ดูเรียกว่าย่อนะครับเป็นจังหวะเข้าลองนะครับที่หนึ่งพัน
ค่ะ
กับ สิบ จุดนะครับตรงนี้หลุดระดับ
อืม
แปดร้อย ลงมานะครับถือเป็นสัญญาณที่ไม่ดีนะครับ
ค่ะ
การหลุด เจ็ดเก้าห้า นะครับ คนที่มีฝั่ง long อยู่นะครับ อาจจะต้อง stop loss นะครับ ในฝั่ง long เนี่ยออกไปก่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ให้จับตาดูที่ เจ็ดเก้าศูนย์ นะครับ เจ็ดเก้าศูนย์
ค่ะ
ถ้าหลุดนะครับ จะเป็นจังหวะในการเปิดด้าน short ครับผม
อืม ได้ค่ะ ตัว
เคลียร์ position แล้วถือเงินนะครับ สำหรับคนที่มีฝั่ง
ค่ะ
long เพราะว่าการหลุด เจ็ดเก้าห้า ลงไปเนี่ยถือเป็น sentiment ที่ไม่ดีครับ
ค่ะ แล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำนะครับ คิดว่ายังโฮต่อได้นะครับเพราะว่าทอง
อืม
ตอนนี้เนี่ยกำลังเข้าใกล้บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ เหรียญนะครับสำหรับตัวของ
ค่ะ
Spot Gold ก็ในตัวของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ นะครับ
อืม
ในตัวของ ที เอฟ อี เอ็กซ์ มองแนวต้านนะครับ ไว้ที่ สองหมื่นกับห้าร้อย นะครับ ก็ยังมีเรียกว่าแกปพอที่จะขยับขึ้นไปนะครับ ถ้าขึ้นไปทดสอบ สองหมื่นห้าร้อย เนี่ย ก็เป็นจังหวะขายในฝั่งรองครับ
ค่ะ โอเค ครบถ้วน ขอบคุณนะคะ คุณธีรศักดิ์
ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ